พี่น้องทหารเขมรบอกข่าวว่าถ่ายรูปลงไปเด้แต่ไม่แน่พวกมันขึ้นมาได้ รัฐบาลแห่งซวยเลยวะ
ให้รัฐบาลต้องตัด
รัฐบาลแม่งตั้งปิดเลย
ใช่
บอกทหารเขมรเพิ่นบอกห้ามถ่ายรูปลงไปมึงมองหน้าเฮ็ดหยัง เอากูบ่ แห้ง ห้ามถ่ายรูปลงไปทำไมบัดพวกมันแตกกูพุ่งเข้ามา
มันเยี่ยมไม่อีกต่างหาก
เอากูบ่มึงอ่ะ มันซ้อนตัว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ปราสาทตาควายนะครับนี่ปราสาทตาควายนะครับดูสวย ผมว่าอายุน่าไม่น่าจะต่ำกว่าแปดร้อยปีนะ แต่ผมดูใส่กันแล้วน่าจะเก่าแก่กว่าปราสาทตะเมือนนะเพราะที่นี่ไม่มีความเป็นพุทธเลยน่าจะเป็นของฮินดู นะครับนี่ก็คือ บรรยากาศเราภาพผมว่าผมชอบมากกว่าตะเมือนนะ มันจะ
ดูธรรมชาติ
เออมันดูแบบมันดูเกินจริงกับธรรมชาติมากกว่า นะครับดู บรรยากาศค่อนข้างตึงนะครับดูสายตาของพี่ๆทหารฝั่งนู้นก็ตึงหน่อยนะเนี่ยบรรยากาศนี่น่าจะเป็นของฮินดู นะครับขอบคุณมากนะครับทหารไทยที่ดูแล นะครับก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้เราพามาชมปราสาทตาควายครับ
พันสองพัน
พันพันสองพันเลยเหรอคะมันเป็นของใครไม่ใช่หรอมันเป็นของใคร
ของเราไปได้ถึงแค่แนวต้นไม้นี่ครับ
เป็นแบบ ทหารฝั่ง ที่นี่ก็มีทั้งทหารกัมพูชาแล้วก็ทหารไทยอยู่ในพื้นที่ สวยนะยังคงแบบความเป็นคือวันนี้มาเที่ยวก็รู้สึกว่าคนฝั่งนู้นก็มาเที่ยวประเทศเรานะเหมือนเขาก็เปิดให้เข้ามาปกติจากที่ฝั่งพี่ทหารเขาบอกถ้าจะสังเกตก็คือคนที่มีสติกเกอร์ก็คือคนฝั่งไทยนะคะแต่ถ้าไม่มีสติกเกอร์ก็จะเป็นคนฝั่งกัมพูชาคือก็เปิดให้ประเทศกัมพูชาเข้ามาได้ปกติเลยใช่ไหม
ได้
คนไทยหรือกัมพูชามาเที่ยวเยอะกว่ากัน
เป็นบางวันครับ
ถึงพันเลยเหรอคะ
ถึงพัน
พันสองพันนี่คนฝั่งเราหรือว่าฝั่ง
ฝั่งเราครับ
ฝั่งเราด้วยอ๋อ
ฝั่งเขาก็จะเจ็ดแปดร้อยบาง
ก็คือไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย
ไม่เสีย
อ๋อดูที่เนี่ย รู้สึกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะคนไทยครึ่งคนกัมพูชาครึ่งหนึ่ง มันเป็นของใครไม่ใช่หรอ มันเป็นของใครอึ้งมาก แล้วคือไม่เสียเงินสักบาทในการเที่ยวที่นี่นะทั้งคนต่างชาติทั้งคนไทย ไม่เก็บค่าเข้า สามารถเดินขึ้นมาได้เลยอะ
มีอะไรให้ดูครับพี่น้อง เอฟ ซี ปราสาทตาเมือนธมข้างบน พระอาทิตย์ทรงกฎ โอ้มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ อยู่ตรงกลางปราสาทพอดี โอ้โห เกิดขึ้นได้ไงอ่ะ เนาะ สวยมากอ่ะเนี่ยนี่คือปราสาทตาเมือนธม แต่เรา เห็นบรรยากาศแบบ เนี่ย น้อยน้อยครั้งจะได้เห็นนะบรรยากาศแบบเนี้ย มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์บังเกิด โอ้ย
ดิ
ไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดหน่อย
ไลฟ์ไลฟ์สดไม่ได้ครับ
ไลฟ์สดไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้ครับผม
เนาะแล้วคุณทำอะไรได้อะ
ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ได้อยู่ ไลฟ์สดเดี๋ยวเขาก็มาไล่เราอีก ใช่ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยสวยมาก ตรงกลางพอดีเลย ตรงกลางปราสาทเลย พระอาทิตย์ทรงกฎ มหัศจรรย์มากเลย น้ำน้ำ ดูเห็นยัง ตรงกลางปราสาทเลย
โอ้มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ มหัศจรรย์มันเกิดเนี่ย
ต้องมีอะไร เป็นในในบอกเรานี่เลย
ความอันนี้หมายอันดีนะคะเนี่ย
จุดหมายอันดีเนาะ ขอให้เป็นสิ่งที่ดี
โอ้ยบังเกิดความมหัศจรรย์บังเกิดก็ ตอนนี้ไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกิดในกับ ตัวเราเองและบรรดาครอบครัวและเรา
โอ้ได้ได้ภาพที่สวยมากเลยตรงนี้
ก็เข้ามาข้างใน คนที่นี่สำเนียงก็เขมรเยอะเหมือนกันนะ คนไทยแต่พูดสำเนียงเขมร เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน อะไรอ่ะ อยากดูช่องนี้ อ่าเจอแล้วครับพวกเรา
ปราสาทตาเมือนธมนั้นจะอยู่ในเขตระหว่างกัมพูชากับไทยของเราด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่เขตของกัมพูชา เวลาพี่น้องกัมพูชามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมก็จะขึ้นบริเวณบันไดนี้นะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะว่า ความสูงเขาอยู่ในระดับไหนยี่สิบเอ็ดขั้นนะบันไดทั้งหมดยี่สิบเอ็ดขั้นแล้วชันนะชันเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกัน นับเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดขั้น ตัวเลขสวยนะยี่สิบเอ็ด ถ้ามองด้านล่างเนี่ยก็จะต่ำลงไป นี่เป็นพื้นที่ ที่เขาสร้างตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ ถ้ามองต่ำลงไปก็จะเห็น ชั้นหินที่วางเรียงรายซ้อนๆๆๆกันขึ้นมา เป็นแบบนี้